ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพจครูนายเพื่อนชาวบ้าน วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ จะมา พูดคุยให้ฟังเรื่อง แพะลูกผสม มีข้อดีอย่างไร นะครับ หลายคนก็จะมองว่า ถ้าจะซื้อแพะเนี่ยต้องมองที่ดูที่ ความสวยเป็นหลัก ซึ่ง ซึ่งความสวยของแต่ละ คนก็จะ มองแตกต่างกันออกไป บางคนชอบ ตัวอ้วนๆล่ำเตี้ยเนื้อเยอะ บางคนก็ชอบทรงสูงๆ บางคนก็ชอบ สีนะครับเล่นสี ทีนี้มันก็แล้วแต่คนชอบ อในตามประสบการณ์ที่ครูนายมีนะครับ ก็จะมาเล่าสู่ฟังว่าการเลี้ยงแพะเนี่ยสำหรับมือใหม่ ที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ควรที่จะ อมองไปที่ ลูกผสมนะครับ ข้อดีของลูกผสมคือ อแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความความเด่นต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น พันธุ์พื้นเมืองนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนี่ก็จะ มีความทนทานแข็งแรง แล้วก็ให้ลูก ปีละสองครอก นะปีละสองครอก แต่ว่า ข้อจำกัดก็คือว่าตัวค่อนข้างจะเล็ก นะครับ แต่หากมีความทนทานต่อสภาวะแวดล้อม ทนทานต่อโรคพยาธิ อันนี้คือคุณสมบัติเด่นๆของพันธุ์พื้นเมือง ส่วนพันธุ์ แองโกลนูเบียนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ลำตัวค่อนข้างสูงตัวใหญ่นะครับ ให้ลูกดก แล้วก็ ให้ เนื้อให้นม พร้อมๆกันนะครับ และอีกพันธุ์หนึ่งที่นิยมเลี้ยงก็คือพันธุ์บอนะครับ พันธุ์บอนี่เป็นพันธุ์เนื้อ ลำตัวใหญ่ นะครับลำตัวใหญ่ แล้วก็ ให้เนื้อเยอะ ถ้าคิดว่าเราเฉลี่ยกับการที่จะให้หัวอาหารในการขุนนี่ พันธุ์บอก็ตอบโจทย์มากที่สุด แต่การให้ลูกก็ ค่อนข้างจะห่างห่างกว่าพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็ความทนทานต่อสภาวะแวดล้อมก็น้อยกว่า ทีนี้ ในฟาร์มของครูครูนายเนี่ยนะครับ ก็จะใช้คุณสมบัติเด่นๆของแต่ละตัวเนี่ยมา มาผสม นะครับ ก็คือใช้เป็นลูกผสมนั่นเอง นะครับ แต่อย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่ไม่ควรที่จะทิ้งประเด็นไปที่พันธุ์พื้นเมือง นะครับ พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงทนทาน ปัญหาการดูแลรักษาหรือการสูญเสียเนี่ยจะน้อย นะครับ เพราะฉะนั้น ในฟาร์มครูนายเนี่ยนะครับใช้พันธุ์พื้นเมืองผสมกับพันธุ์แองโกลนูเบียน นะครับ แล้วก็ผสมกับพันธุ์นม นะคือพันธุ์ซาแนน เพราะนั้นคุณสมบัติที่ได้ก็คือความแข็งแรง ทนทานต่อสภาวะแวดล้อม ทนทานต่อโรคพยาธิ สำหรับพันธุ์พื้นเมืองผสมกับพันธุ์แองโกนะครับก็จะได้ทั้งตัวก็โตขึ้นนะครับซึ่งพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ ตัวเล็กนะครับ แต่พันธุ์แองโกเนี่ยตัวใหญ่ให้นมให้เนื้อเพราะนั้นสองพันธุ์ ผสมกันลงไปในแองโกพื้นเมืองเนี่ยก็จะได้ ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน นะครับ แล้วบวกไปอีกก็คือ ผสมกับพันธุ์ซาแนนซึ่งเป็นพันธุ์นม เพื่อให้ได้คุณสมบัติ ที่คงอยู่ก็คือ นมนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้เลี้ยงมือใหม่นี่ จะว่านมนี่สำคัญไหมสำคัญที่สุดเพราะเพราะว่าแพะนี่คุณสมบัติลักษณะพิเศษก็คือ อ ออกลูกแฝด แฝดสองแฝดสามแฝดสี่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น นมเนี่ยเป็นเป็นเป็น ประเด็นหลักที่เราจะนำมา มาพิจารณานะครับนมแล้วก็ ความทนทานแข็งแรงเพื่อจะลดการสูญเสีย นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราได้คุณสมบัติครบแล้วมีความทนทาน แข็งแรง มีนมเยอะตัวใหญ่ เสร็จแล้วเราต้องการเนื้อเยอะนะครับ ฟาร์มครูนายนี่ใช้พันธุ์บอนะครับ เป็นเลือดสุดท้ายที่จะนำเข้ามาผสมนะครับเพื่อให้ได้เนื้อเยอะ เพราะนั้น เมื่อนำบอเข้ามาผสมกับพันธุ์ลูกผสมสามสายแล้วนะครับเราก็จะได้ทั้งความแข็งแรงทนทานต่อสภาวะอากาศ ครับลำตัวใหญ่นมเยอะ แล้วก็เนื้อเยอะ นะครับเพราะว่าเราใช้พันธุ์บอเป็นเป็นเลือดสุดท้ายในการที่จะเข้ามาผสมเพราะฉะนั้นก็ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็ฝากให้มือใหม่ ได้นำไปคิดพิจารณานะครับ ลักษณะของการ เลี้ยงจะเลี้ยงพันธุ์ ลูกผสมหรือจะเลี้ยงพันธุ์แท้นะครับอยู่ที่คุณสมบัติและความพร้อมของเราแต่สำหรับเพจครูนายนะครับ ที่มือใหม่ เพิ่งที่จะลงมือเลี้ยงหรือก่อนตัดสินใจเลี้ยงนะครับก็ให้พิจารณาตามที่ครูนายแนะนำนะครับ ความสูญเสียก็จะน้อยลงเพราะนั้น ครับผลตอบแทนต่างๆก็จะ มีผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่เสี่ยง นะครับก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากสนใจ หรือต้องการความรู้เพิ่มเติมก็ขอให้ติดตามเพจครูนาย ในตอนต่อไปว่า เมื่อเราได้พันธุ์ดีแล้วเราจะ ใช้อาหารแบบไหนที่จะมาเลี้ยงแพะเพื่อให้ คุ้มกับค่าตอบแทนนะครับ อาหารที่ลดต้นทุนมีอะไรบ้างนะครับขอให้ติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ